ตื่นเช้ามาก็มาดูเจ้าพารวยครับ อ้าว เจ้าพารวยไปไหนน้อนะฮะ ปล่อยให้ที่นอนว่างเปล่า นี่ก็คือกะละมังของน้องพารวยนะครับ เราจะปลูกต้นไม้เอาไว้ แต่มาตอนเช้าวันนี้ไม่เจอนะ ปกติก็จะลอยคออยู่ตรงนี้แหละ เนี่ยๆ อยู่ที่ขอนนี่แหละ แต่วันนี้มาไม่เจอ เมื่อคืนเจอครับ เมื่อคืนน้องอยู่ตรงนี้ฮะ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีสาวๆ มาหาหนึ่งตัวนะฮะ พารวยเป็นตัวผู้นะครับ พารวยเป็นตัวผู้สีทอง เนี่ยน้องอยู่ตรงเนี้ยประมาณ 5 ทุ่มครับ 5 ทุ่มนะฮะ สงสัยไปกับสาวๆ เมื่อคืนเนี่ย ยังไม่กลับ เมื่อคืนมีสาวมาหานะ ร้องอบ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 ทั้งคืนเลย เอ๊ะ สงสัยสาวๆ มาหาก็สาวๆ มาหาจริงๆ ครับ เมื่อคืนนี้ นี่ร้องได้ผลครับ สาวๆ ตัวนี้ไม่เคยเห็นเลยนะฮะ นี่คือตัวเมีย มาเมื่อคืนเนี่ยประมาณ 5 ทุ่มครับ 5 ทุ่ม ผมลุกขึ้นมาถ่ายคลิปวิดีโอ ตอนนี้ฝนตกครับ นู่นเจ้ามารวยอยู่นู่น นี่ตัวใหม่มา มายังไงไม่รู้ครับ สีทองตัวใหญ่ เป็นตัวเมียครับ เป็นตัวเมีย ตัวใหญ่มาก ใหญ่มาก สีทองเช่นเดียวกันครับ ไม่เคยเห็นครับ ไม่เคยเห็น สงสัยเธอหอบเสื้อผ้าตามมารวยมา นั่นคือมารวย นู่นมารวยคือตัวผู้ นู่นนั่งอยู่นู่นแหละครับ นั่งอยู่นู่นนะฮะ ผมใช้ไฟฉายมือถือนะ ส่อง นางก็ไม่กลัว เชื่องมากนะฮะ นางไม่กลัวครับ มาหามารวย อ้าว ตอนนี้มาหามารวย รู้แล้ว มารวยหายไปเมื่อคืนเนี่ย ยังไม่กลับมา นี่เอง ไปกับสาวๆ นี่เอง อ้าว มารวย อย่าลืมกลับบ้านนะลูก ตามสาวเพลินเลยไม่ได้ พ่อคิดถึง รู้แล้วไปไหน ไปกับสาวๆ ไม่ว่ากันเนาะ พ่อเองก็ยังไปกับสาวๆ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ล้อเล่น ล้อเล่น เอ้า สวัสดี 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 สวัสดีน้องนำโชค วันนี้น้องนำโชคก็อยู่บนเขียงนะครับ นี่ที่นอนของเขา ที่นอนประจำประจำ น้องนำโชค ไม่ไปไหนละ ก็จะมานอนตรงนี้แหละ นอนตรงนี้ ตื่นเช้ามาตอนเย็น เมื่อคืนมา 5 ทุ่ม เมื่อคืนมา 5 ทุ่ม ก็นอนบนนี้แหละ ตอนนี้ตอนเช้าก็นอนบนนี้แหละ อ่ะ เดี๋ยวพ่อขอจับหน่อยได้ไหม ตอนเช้าๆ อยากจะจับอ่ะ ได้ไหม ลูบหัวก็ได้ มา มา เดี๋ยวพ่อขอลูบหัวหน่อยนะ ลูบหัวหน่อย อ่ะ หลับตาเลย หลับ หลับ หลับตา หลับ หลับ เออ หลับตา หลับตา หลับ หลับตา ตาลงเลย หลับตา เออ เกาคางกันเนาะ เกาคาง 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 ลูบหัว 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 ลูบหัวนะ อันนี้นั่งเรือ บูน อันนี้เรือหนู บูน นี่เรือหนู บูน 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 ชอบเล่นนะ ลื่น บูน บูน เรือโยก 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 บูน เรือโยก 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 <laughs> อ่ะ แค่นี้แหละ เช้าๆ นี้ ได้ทักทายน้องนำโชค นี่น้องนำโชค นี่จ้า อันนี้น้อง เอ้า ตัวไหนมาอีกเนี่ย นู่น เอ้ย เพิ่งเห็น ตัวนี้ นู่น น้องพารวยอยู่นู่น เอ้ย นี่มาไงเนี่ย เอ้ย จากไหนเนี่ย เฮ้ย ไม่เคยเห็นเลย อับ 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 นู่น น้องพารวยอยู่นู่น น้องพารวยอยู่นู่น อันนี้น้องอะไรเอ่ย จับได้ไหม อือหือ ตัวนี้ก็สีทองตัวใหญ่เหมือนกัน นะ นู่นน้องพารวยก็ตัวใหญ่เหมือนกัน นู่น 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 น้องพารวย นู่น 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 อ้าว มาทั้งสองตัวเลยพะยะค่ะ เออ ไม่เคยเห็นเลย สงสัยพารวยพาเพื่อนมา ตอนนี้ฝนตกครับ ตอนนี้ฝนตกนะฮะ ฝนตกมากเลย ฝนตกหนัก แต่ก็มาถ่ายทำเพื่อจะได้เห็นนะฮะ เพื่อจะได้เห็นทั้งสองตัว แต่ตัวนี้ไม่เคยเห็น เนี่ย ตัวนี้ไม่เคยเห็น เพิ่งมา เพิ่งมา นู่น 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 น้องพารวยอยู่นู่น อยู่นู่น